นี่ครับตอนนี้ผมอยู่ในกิจกรรมนี้เลยครับ Mercedes-Benz SUV Driving Event นะครับ ซึ่ง จริงๆเขาจะจัดกิจกรรมนี้ทุกปีอยู่แล้วนะครับผมว่าปีนี้ก็เรามีแบบรถค่อนข้างหลากหลายนะครับตั้งแต่ตัวเล็กสุดนะครับ Glc จนมาถึงพี่ใหญ่นี้นะครับตัว G หกสิบสาม นะครับหรือว่า G Class ที่หลายคนอยากใฝ่ฝันจะดูครับเดี๋ยวเราดูดีกว่าว่ารถทั้งหมด มันจะผ่านด่านวันนี้ได้หรือเปล่าบอกเลยว่าฝนเพิ่งตกแล้วก็น้ำเยอะมากครับวันนี้ มาตอนนี้เรา ไม่ได้ จริงๆมันมีหลายคันมากนะทั้ง Glc นะครับผม Gle นะครับ gls นะครับแล้วก็ตัวที่เป็นตัว G Class นะครับหรือว่า G หกสิบสาม นะครับตอนนี้เราอยู่ในตัว gls นะครับโอ้โหไฮโซเลยแล้วเอาไฮโซนะครับ มาลุยในสนามที่ จริงๆนี่เป็นสนาม Off-road ที่แบบว่า ฝึกทักษะอะไรหลายๆอย่างนะครับเดี๋ยวเราลองดูว่าจะเป็นยังไงจะบอกเลยครับว่าด้วยระบบ ควบคุมของคันนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวขับเคลื่อนนะครับอันนี้เราอยู่ในตัวโหมด Off-road นะครับเขาจะมีปรับให้อยู่แล้วเดี๋ยวนี้มันง่ายมากนะครับเป็นระบบ Off-road แล้วก็มี downhill ให้นะครับมี head-up display ให้เราเพียงแค่คุมรถเท่านั้นเองว่าพวงมาลัยเป็นยังไงความเร็วประมาณไหนนะครับแล้วก็ตัวจริงๆแล้วตัวหน้าจอนะเดี๋ยวให้ดูหน้าหน้าจอ นี่เขาจะบอกอยู่แล้วว่า ซ้ายขวา ความเอียงนะครับของตัวรถหรืออะไรยังไงเนี่ยมันจะเป็นยังไง มันค่อนข้าง ช่วยเราระดับเยอะๆอยู่แล้วแหละนะครับเดี๋ยวลองดูว่า gls ที่หลายคนบอกโอ้ยรถหรูรถแพงอ่ะมันจะลุยได้เหรอมันเจ็ดที่นั่งด้วยเดี๋ยวเราลองไปดูกันครับ มาที่เนินสลับนะครับก็จริงมันก็ไปเรื่อยๆครับ มันจะมีอาการล้อล้อลอยบ้างหรืออะไรบ้างครับก็ปล่อยไปนะครับไม่ต้องไปตกใจนะครับพอจับเราได้เนี่ยค่อยๆค่อยๆเนี่ยค่อยๆไหลค่อยๆไปเรื่อยๆครับจริง Off-road มันไม่ใช่แบบว่า เอ่อต้องเร็วเสมอไปนะครับคุณไปเรื่อยๆช้าๆนะครับให้ระบบเขาทำงานเนี่ยระบบ traction เขาทำงานเองปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับ
ให้ดูหนึ่ง ข้างหน้า
แล้วก็เดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไงนะครับลองคอยมองดู ข้างหน้าเขาจะบอกเขาจะบอกลายอยู่นะครับนี่เขาบอกให้เร็วให้ช้าได้นะครับ เราก็คือมองข้างหน้าไปมองคนที่แบบบอกลายเราไปนะครับ Off-road ไม่ต้องเร็วนะครับมันเราไม่ได้เป็นแข่ง อะไรนะครับวันนี้ไปเลยเพื่อให้รถเราสมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ นะครับเขาจะดูว่าเนินเป็นยังไงแบบไหนนะครับนี่ อันนี้คือเนินสลับแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวอีกหนึ่งอีกหนึ่งเส้นที่แบบว่าหลายคนเห็นแล้วแบบ เอ๊ะมันจะไปมันจะรอดมันยังไงไหมเนี่ยนี่คือขึ้นเนินชันนะครับ จริงๆเนินชันอย่างเงี้ยเราจะเจอบ่อยเวลาตอนเราไปเที่ยวเขาเที่ยวป่าเที่ยวน้ำตกอะไรเงี้ยจะมี ทางให้แบบมันเป็นหนีจริงๆนะครับอันนี้ยังโชคดีคือ
อันนี้
ฝนไม่ตก
อันนี้เป็นขับสี่ปะ
อันนี้เป็นขับเคลื่อนขับสี่ full time นะครับแล้วเขาก็จะจัดสรรแล้วนี้เราอยู่ในโหมด Off-road ด้วยนะครับ
อ๋อ
จริงๆเรามองไม่เห็นอย่างเงี้ยนะเราเปิดกล้องหน้าได้ นี่
อือฮึ
เราเห็นหมดเลยว่าข้างหน้ามีอะไรยังไงนะครับเราก็ไปเรื่อยๆตามจับล้อให้อยู่นี่เรามองไม่เห็นทางนะแต่ว่าเรายังมีกล้อง เราก็คือไปเรื่อยๆเลย
เห็นแต่ท้องฟ้า
เห็นท้องฟ้าเห็นไหมครับเราก็อยู่ในในลายถือพวงมาลัยตรงเห็นไหม
ถือพวงมาลัยตรงอย่างเดียวเนาะ
เราก็คือมอง เราก็มาอยู่ตรงบนเนินนิดนึงนี่ นะครับแล้วก็นี่ อันนี้เดี๋ยวผมยกขาออกเลยนะ ปั๊บผมยกขาออกแล้วนี่ นี่เห็นไหมยกขาออกเลยยกขาออกนี้เลยนะครับเขาจะแบบว่า hill descent ลงไปนะครับเขาก็จะไม่ต้องเราไม่ต้องใช้ความเร็วหรืออะไรเลยนะครับ รถเขาจะพาพาไปเขาเองอ่านะครับ ดูเส้นทางนะครับอันนี้คือ gls นะครับ รุ่นพี่ใหญ่ในระบบ Off-road ใหญ่กว่านี้ก็ไปเป็น G-Class แล้วครับถ้าเรามีโอกาสเดี๋ยวเรามาขับ G-Class ให้ดูอีกทีนึงแต่เอาแค่ gls นี่ผมว่า รถหรูๆขนาดนี้ลุยไปขนาดนี้ผมว่าก็เหลือเฟือแล้วนะครับ เราก็ไม่ต้องแบบตุ้มตั้มให้มันแบบว่าอะไรขนาดนั้นครับเราก็ไปเรื่อยๆสบายๆนะครับ นี่ นะครับเราก็มองดูจอมองดูสถานการณ์อะไรต่างๆหน้าๆด้วยนี่เป็นไง นะครับ เราก็เป็นอย่างนี้เลยลุยๆไปเรื่อยๆไม่ต้องเลอะมาก นะครับ เราก็ลุยๆกันไป ถือว่า มันเป็นแนวท่องเที่ยวครับคุณไม่ได้เอารถคันละแบบว่าหลายๆล้านขนาดนี้เป็นลุยเพื่อ สมบุกสมบันนะครับเราพาครอบครัวไปท่องเที่ยวนะเป็นแนวสไตล์ Suv อย่างเงี้ย เป็นแนวท่องเที่ยวสบายๆนี่ไปอย่างนี้เลยดูลายเขาจะมี เห็นไหมมีกล้องมีอะไรคุณไปเลย เนี่ยตัวนี้มันจะลื่นๆหน่อยนะครับเพราะตัวนี้ยางมันไม่ได้ ไม่ได้ทำมาเพื่อลุยนะครับเราก็ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับมองทางไม่เห็นเราก็พยายามดูกล้องไว้เขามีกล้องให้ ไปเรื่อยๆผมใช้ความเร็วอยู่ไม่เกินสิบเลยนะครับ หกเจ็ดห้า หกเจ็ดห้าอยู่ประมาณเนี้ยนะครับเอาคุณดูดิแทบจะไม่มี ส่วนไหนที่แบบไปขูดพื้นหรือแบบโอ้คนนั่งมาด้วยเนี่ยหัวสั่นหัวคลอนนะครับอันนี้ก็ลงเนินเบาๆนะครับ แล้วเดี๋ยวอีกหนึ่งรอบเดี๋ยวเราจะพาไปลุยน้ำกันให้ดู นี่มามาอีกหนึ่งร่องครับอันนี้โอ้ นี่ค่อยๆไปนะครับเพราะว่า ทางค่อนข้างลื่นนะครับเพราะว่าเป็นเป็น จะเป็น Off-road ก็จริงแต่ว่าดูดิ
ตอนนี้กลุ่มเรียกว่ากลุ่มหน้าแล้วกันเนาะกลุ่มหน้าตอนนี้นะครับน่าจะเสร็จสองรอบลงน้ำกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวตอนนี้รอคัน
รถมันยาวนะครับ นี่เราค่อยๆไปนะครับค่อยๆเลื่อนไหล เนี่ยมันไปได้ง่ายๆสบายๆนะครับ
สุดท้ายนะครับซึ่งก็คือ gls นะครับกลับเข้ามาแล้วเดี๋ยวเราเริ่มสลับรถกัน
ตอนนี้ ตัวยางเนี่ยทั้งสี่ล้อเนี่ย เต็มไปด้วยโคลนแล้วครับ นี่ค่อยๆไปค่อยๆไปนะค่อยๆไหลกันไปนะครับ ลองดูกันว่า ลุยๆขนาดนี้เนี่ยจะเป็นยังไง ไปช้าๆนี่เห็นนะเจอเนินสลับอีกแล้วนะครับเราเป็นหลุมเป็นบ่อมีโคลนมีอะไรเงี้ย นะครับค่อยๆปล่อยค่อยๆไหลไป อืม ช้าๆครับรีบไม่ได้นะครับ Off-road ตรงนี้ต้อง มอง instructor เป็นหลักนะครับ เพราะเนินมันเอียงค่อนข้างมากนะครับ เป็นไงล่ะ เอียงดื้อๆเลย โอ้ เอียงจัดๆเป็นไงบ้างครับ ก็ นี่ดูพี่ใหญ่ G หกสาม ลุยได้เหมือนกันนะครับ ไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องร้อนนะครับ เดี๋ยว เมื่อล้อเลอะๆขนาดนี้ครับ เดี๋ยวเราลงไป ล้างรถกันดีกว่า เมื่อรถเลอะแล้วล้อรถเลอะแล้วนะครับ
Glc สีขาวคันแรกของกลุ่มสองกำลังขึ้นจากน้ำนะครับ
ตอนนี้ นี่มา เรามาเล่นน้ำกันบ้างดีกว่า ดูพังข้างหน้านี่ ล่อไปจากครึ่งล้อแล้วนะครับ ตอนนี้นี่
โอเค Glc นะครับ Glc เดี๋ยวเรามาจอดแถวนี้ได้ครับอ่าขึ้นแถวใหม่เลย เดี๋ยวเรารอให้เพื่อนๆมากันครบก่อนเนาะจะได้ลงมาสลับทีเดียวรอในรถได้ครับจะได้ไม่ร้อน
อ่า เราไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องแบบว่า อะไรมากนะ เพราะว่ารถมันไม่ได้สูงขนาดนั้นนะครับ
เดี๋ยวรอบนี้นะครับ รอบนี้เนี่ยเราจะไม่ต้องไปวนเออรอบใหญ่แล้วนะครับ เราจะวนรอบเล็กที่มีเนินเอียงเลยนะครับ เพราะว่าเรารู้หน้าตาสนามกันหมดแล้วนะครับ โอเค กลุ่มแรกที่ขึ้นมาสลับรถเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราปรับเบาะปรับท่านั่งอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยคันแรกสามารถตรงเข้าไปที่สถานีเนินสลับสถานีแรกได้เลยนะครับ
นี่ นี่มาต่อกันนะครับ ตอนนี้ย้ายมาตัว Gle แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นพี่กลางแล้วกันนะครับ ผมมา นั่งหลังลองดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าคนขับจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้เปลี่ยนมาเป็นผู้หญิงขับแล้วนะครับ ก็จริงๆแล้ว Off-road เนี่ย ผู้หญิงขับก็ง่ายแล้วนะครับ ไม่ได้แบบว่ายากอะไรเหมือนเมื่อก่อนมากสักเท่าไหร่แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นเนินแรก
อืมมันเหมือนรถมันช่วยเยอะมั้งใช่ไหม
อ่า อ่า
นี่ดูข้างหน้า
รู้สึกว่าถ้าเป็นผู้หญิงแบบว่าโอ้ยมาขับ Off-road นี่ส่วนใหญ่จะคิดว่าโอ้ยน่ากลัวแน่เลย จริงๆก็ไม่ครับ เพราะเดี๋ยวนี้มันรถอย่างที่บอกเลยคือ ตัวรถมันช่วยไว้เยอะ ขึ้นไปเลย ขึ้นตรงๆไปก่อนเลย ถือพวงมาลัยตรงๆไว้ นั่นแหละ ตรงๆไว้ อ่า ช้า ช้าตรงไปอีกนิดนึง เห็นทางข้างหน้าป่ะ ดูยักเตอร์ข้างหน้า
เห็นแล้ว
อืม นั่นแหละคือตรงได้แล้วก็ยกขาออกเลย
ยกเลยค่ะ
อ่า นี่ตอนนี้ผมมานั่งหลังรู้สึกว่า เออมันก็สวยดีไม่ใช่สวยดีเสียวด้วยนะครับเพราะข้างหลังมันจะสูงสูงหน่อยนะครับแต่ว่าคนขับเนี่ยเขาจะมั่นค่อนข้างมั่นใจ
เราจะขับอีกใช่ไหม
อ่า โดยตัว Gle เนี่ยมันไม่ได้สูงมากนะครับเพราะบางทีบางเนินบางอะไรเงี้ย gls มันไปง่ายมากกว่าเมื่อกี้อันนี้ Gle มันค่อนข้างจะเตี้ยหน่อยครับเพราะ
อ๋อเตี้ยกว่าคันเมื่อกี้เหรอ
ใช่ รถมันค่อนข้างแบบว่ากว้างและเตี้ยหน่อยครับเขาเป็นสายซิ่งมากกว่าสายลุยนะครับแต่ว่าก็
แล้วนี้เราไปทางไหนอ่ะ
ถ้าเจออุปสรรค
ทางขวาเหรอ
ก็ลุยได้เหมือนกัน นึกว่าลุยน้ำกรุงเทพแล้วนะครับ
อืม
ลึกอยู่เหมือนกันนะ
เออลึกอยู่
ก็ครึ่งล้อตอนนี้น้ำจอบแจ๊บจอบแจ๊บใต้ท้องอยู่เนี่ย
มันยิ่งลึกขึ้นเพราะว่ามันวิ่งหลายรอบอะเนาะ
อ่าใช่
เหมือนเรือเลยอะ
เห็นไหม
แต่จริงๆขับรถนะ
สีขาวมานี่เลยครับ ตีวงนิดนึง จอดตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวรอเพื่อนๆคัน
ตอนนี้เซ็นเซอร์เพราะว่าน้ำมัน
เออเนี่ย
สุดท้ายมา
น้ำมันโดน โดนมิดกันชนแล้วตอนนี้
มิดไหม
ก็ยังไปได้นะเพราะมันมีเซ็นเซอร์
นั่งนั่งรอในรถแป๊บหนึ่งครับ
ตืดตืด อืมมันก็จะดังอย่างนี้ตลอดนะ
ขับง่ายนะ
เสียดายรถจัง <laughs> คือรถอะมันลุยได้เนาะ
อ่าใช่
แต่เราก็ต้องแบบเอารถใช้ให้ถูก
อืม
ถูกประเภท
มันคือพี่ใหญ่มันคือไปได้อยู่แล้วอะครับ
อ๋อคือ
เนี่ยมัน
ไม่ต้องบอกทางก็ได้ยังไงก็ผ่านได้
เออ เนี่ยไอ้แค่ ไอ้ที่ผ่านมาไม่แค่แบบจิ๊บจิ๊บอะอันนี้คือไปเรื่อยๆเลยดูดิ
เมื่อกี้นี้ต้องค่อยๆหยอด
ใช่อันนี้ไปเลย
ค่อยๆไป อันนี้ อันนี้ instructor บอกว่าไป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 
ไปไป
ยังไงก็ไปได้
ไปได้นะครับแหม อันนี้คือพี่ใหญ่สุด
มีที่จับด้วย
นี่เราก็มาคาตรงนี้นิดนึงนะครับ แล้วก็คันนี้มี hill distance ด้วย เห็นไหมเขาไม่สนใจเลยเขาบอกว่าไปได้อยู่แล้ว
อืม
เพราะไปได้จริงๆมันคือพี่ใหญ่คือเมืองนอกเขาซื้อไปแล้วก็เอาไปลุยเอาไปแบบว่า เต็มเหนียวเลยแต่ว่าบ้านเราด้วย
นี่เมื่อกี้รถซีดานใช่ป่ะที่เรามาตรงเนี้ยเรายังต้องค่อยๆหยอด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 ไปใช่ป่ะ
อันนี้จริงๆนะมันคือฟุบฟับฟุบฟับไปได้เลยนะ มันไม่ต้องแบบว่ามาหยอด
ใช่แต่เดี๋ยวมันจะเลอะคนคนบกทาง
อะไรขนาดนี้ใช่ ใช่ครับเราเกรงใจคนโบกทางว่าเดี๋ยวรถมันจะ
ใช่เดี๋ยวจะเลอะเจ้าหน้าที่เขา
ใช่นะครับเราก็คือไปกันเรื่อยๆเพลินๆนะครับ
เอ๊ะอันนี้ไม่ได้เหมือนขับ Off-road เลยนะ
มันไปง่ายมากเลยอะนะครับเนี่ยมันไปแบบไหลๆลื่นๆเลย
ถ่ายปัด
ไม่ต้องทำอะไรเลยนี่มันแก้พวงมาลัยง่ายอ่ะ
นี่ เราจะแรงไม่ได้เพราะเดี๋ยวจะโดนช่างภาพ
ใช่
เหมาะกับ Off-road มากที่สุดใช่ป่ะ
แหมเวลาเป็นพี่ใหญ่ปั๊บนี่เขาให้แบบว่า ไปแทบสุดขอบเลยครับ โอ้ ว่าไปสูงกว่าทุกทีอีกนะ
เฮ้ย ลื่น
พี่ใหญ่อะตามสไตล์พี่ใหญ่ก็ต้องแบบว่า นี่นี่คือพี่ใหญ่ครับเขาจะแบบว่าฟืดฟาดหน่อย
ดุดัน
อ่าดุดันนะครับ ไปเรื่อยๆเลย เนี่ย เพลินๆง่ายๆมันแบบว่า มันเป็นรถที่แบบว่า ชิวๆลุยๆง่ายๆเนี่ย เขาจัดการของเขาเองเลยครับเขาก็พา
มีลูกดาวลึก
ก็สนุกสนานเป็นที่เรียบร้อยครับ พาลุยกันหมดทุกคันเลยว่าจะเป็นตัวเล็กสุดนะครับตัว Glc นะครับแล้วก็ลองมาก็เป็นตัว Gle gls แล้วก็ตัว G หกสิบสาม นะครับ มีด้วยกันสี่รุ่นนะครับแต่ว่าแต่ละรุ่นเนี่ยมันจะมีแบบแยกกันเป็นตัว ดีเซลตัวที่เป็นตัวไฟฟ้าก็มีนะครับก็ เราลุยกันหมดแล้วอันนี้ก็เป็นด่านน้ำอีกหนึ่งด่านที่แบบว่าตอนนี้หลายๆคนน่าจะแบบลุยกันเป็นปกติแล้วแหละน้ำท่วมกรุงเทพหรือว่าท่วมต่างจังหวัดเนี่ยเยอะมากนะครับก็ใครที่ชื่นชอบนะครับความเป็น Off-road นะครับแล้วมีรถที่เป็น Suv นะครับของทาง Mercedes-Benz นะครับหรือว่า แบรนด์ไหนก็ตามครับที่มีตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับน่าจะหาโอกาสมาลองคอร์สเรียนอบรมแบบนี้บ้างก็ดีนะครับหรือว่าใครที่เป็นลูกค้าของ Mercedes-Benz แล้วเนี่ย ซื้อ Mercedes-Benz นะครับที่เป็นตัว โฟร์ เมติก นะครับ โฟร์ เมติก ธรรมดาหรือ โฟร์ เมติก Plus นะครับก็หาโอกาสมาลองเรียนนะครับคุณจะได้เห็นสมรรถนะของตัวรถคุณเป็นอย่างมากครับว่ารถของคุณเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กอย่าง Glc เนี่ยที่เป็นตัว โฟร์ เมติก เนี่ยก็สามารถลุยสถานการณ์เหมือนรุ่นพี่ตัว G หกสาม ตัวใหญ่ไปได้นะครับแต่ว่าคุณต้องมีทักษะค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับก็ขอฝากไว้แล้วกันนะครับใครที่ชื่นชอบความเป็น Off-road อยากลุยหรือมีรถอยู่แล้วนะครับอยากเห็นสมรรถนะ ของรถท่านให้มากยิ่งขึ้นนะครับก็ลองไปเป็นลูกค้าของ Mercedes-Benz ดูครับเขาจะจัดกิจกรรมอย่างนี้ทุกๆปีนะครับ กับ Mercedes-Benz SUV Driving Event นะครับทางนี้ต้องต้องขอบคุณครับทาง Mercedes-Benz นะครับที่ชวนเรามาขับรถกันแบบนี้กันแบบว่าสนุกสนานกันขนาดนี้เลยโอกาสหน้าเราจะไปที่ไหนกันต่อติดตามมาได้ครับ สวัสดีครับ